ขับรถดีๆ feel the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้งก็ใส่ถึงจุดหมาย
อยู่ที่บูธของ Mercedes นะครับกับพี่ดอม สวัสดีครับพี่ดอมครับ
สวัสดีครับพี่หลามสวัสดีครับพี่เอครับ
สีแดงสีแดงมันช่างเจิดจ้าเหลือเกินครับพี่
ครับ
สุดยอดเลยครับ CLA
ฮะ
นะฮะโอ้โหนี่เราได้เห็นกันเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับพี่ดอมครับ
ไม่ใช่เราผมเห็นก่อนแล้ว
นะฮะ พี่เห็นก่อนแล้วโอ้โหขิงขิงอีกด้วย
ขิงด้วย ขิงด้วย
นะ
ไม่เป็นครั้งแรกที่เอารถมาที่เมืองไทยได้สำเร็จ
ฮะให้ทุกคนได้เห็น
<laughs> ได้ใช้คำว่าได้สำเร็จด้วยเลย
นะฮะ ใช่หลังจากไป test drive กันที่เยอรมันกันมามากมายแล้วนะฮะ
ครับผม ตอนแรก plan ว่าอู้เดี๋ยวจะมาหลายคันนะเรื่องหลายแหละ
ครับผม
ปรากฏว่าเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
โอ้โหนี่
โดยเฉพาะตลาดที่ใหญ่กว่าเราเลย
<laughs>
<laughs> รถเลยไปทางนู้นหมดเลย
โอ้โห
ครับก็กว่าจะได้มาก็ได้นี้มาก็โอเค
นะ ครับผม แล้วงี้คนไทยจะได้จับจองกันช่วงไหนครับ
จับจองจริงๆแล้วเนี่ยก็คืออันนี้เรียกว่าเอามาชิมลางก่อนเอามาทดลองตลาดก่อนเพราะเราอยากรู้ว่า
ฮะ
feedback ว่าเฮ้ยไอ้หน้าตาอย่างเงี้ยถ้าเป็นรถ
ครับ
pure ไฟฟ้าเลย
ครับ
สเปคของมันก็คือเป็น800โวลต์
ฮะ
แล้วก็ชาร์จเนี่ยหนึ่งครั้งไปได้ไกล 792 WLTP
โอ้โห ตัวเลข เยอะด้วย
นะครับแล้วก็ถ้า10นาทีของการชาร์จ DC เนี่ย
ฮะ
มันจะได้325กิโลเมตร
โอ้โหเยอะนะ
ก็ถือว่าเยอะมาก
ครับ
อ่ะในฐานะคนไอที
ครับผม
สิ่งที่คุณเบื่อหน่ายที่สุดกับรถ Mercedes-Benz รุ่นปัจจุบันนี้แหละ
ฮะ ฮะ
ก็คือในเรื่องของ Navigator
อ๋อ
เพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงตามใจเราสักเท่าไหร่นัก
อ่า
มันไปถึงแหละแต่อาจจะเป็นเส้นทางที่
ครับ
ไม่ถูกใจ
<laughs>
ตัดปัญหานั้นโดยการที่ตกลงคุณจะ Connect Apple CarPlay หรือว่าเป็น Android Auto แล้วไม่ต้องแล้ว อันนี้
ฮะ
MBOS
ครับ
มันฝังไอ้ตัว Google ไว้เลย
โอ้โห
แล้วก็มี Gemini มี ChatGPT มีอะไร
อือหือ
ครบหมด
ทรงเครื่องเลย
ก็คือไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับมันแล้วมันมีเรียกว่ามีผู้ช่วยแล้ว
โอ้โห ครับ
นิตยสารหรือว่าอยู่ผมใช้คำว่านิตยสารโบราณโคตร
<laughs>
เรียกว่าเป็นสื่อเมืองนอกบอกว่านี่คือรถ
ฮะ
Mercedes-Benz ที่ฉลาดที่สุด
ครับผม โอ้โห
นะครับเพราะว่า สมมุติว่าอาจจะไปทานข้าวเงี้ยเอ้ยเราอยากไปทานข้าวร้านอาหารแบบนี้เขาก็จะ
ฮะ
list มาให้
ครับ
เขาก็จะกำหนดเส้นทางให้เรียบร้อย
อื ม
เขาจะเตือนว่าซื้อของขวัญยางซื้อดอกไม้ยางถ้าคุณวิ่งไปแล้วเนี่ยระบบมันอัจฉริยะขนาดที่ว่า
อ่า วิ่งผ่านร้านดอกไม้ อะไรอย่างนี้เหรอครับพี่
คุณจะอย่างนี้เอ๊ะแบตจะหมดแล้วคุณควรจะต้องชาร์จแบต
อ่า
แล้วมัน cool down แบตให้ก่อนเพื่อที่ไปแล้วมันจะเช็ดใช่เหมือนกับชาร์จได้เต็มประสิทธิภาพ
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
ขนาดนั้นและที่สำคัญก็คือ
ครับ
มีหลานๆ
ครับ
ถ้ามีจอยสติ๊กของ PlayStation 5 หรือ Xbox
ครับ
ต่อแล้วเล่นเกมได้เลย
เล่นได้เลยโห
จะ Mario Kart จะ Angry Bird จะอะไรก็ไม่รู้ที่เขาเล่นกันก็
โห
เล่นได้เลย
สุดยอดเลย สุดยอดเลยถือเป็น
ครับ
MBOS ที่อัปเกรดแบบสุดๆ
ครับ
ใหม่ล่าสุดนะฮะ ตัวนี้มีราคาแว่วๆมายังครับพี่
มีราคาแว่วมาหรือยังก็เราก็บอกว่า เราจะขายสัก3 ล้านดีไหมอะไรเงี้ย
ฮะ
คนก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กแล้วบอกว่าพี่เก็บไว้ใช้เองไหมครับเนี่ยเราก็
<laughs> นี่ผมจะหนีแล้วนะถ้าพี่บอก3 ล้านนี่ผมจะหนีแล้ว
3 ล้านแล้วก็โอเคเลิกแล้วกันนะครับพี่เราไม่แบบ คิดว่าน่าจะมาที่ราคาต่ำกว่า2 ล้าน 5
โอ้โห เนี่ยนี่ใบจองสั่นละลิกเลยนะฮะเนี่ยยืนอยู่แถวๆนี้นะฮะ
ให้มันจริงอะครับผมหลายครั้งที่เราเปิดแล้วโอ้มัน พอถึงเวลารถมาเอ้ามาสิก่อนมาก่อนเมื่อกี้ยังออกอยู่เลยอะไรเงี้ย
โอ้แต่ผมว่าว้าว แต่ผมว่าว้าวถ้าต่ำกว่า25ว้าวแน่นอนนะฮะ
ครับ 2 5ซึ่งเราไม่ได้หวัง249เลยไม่
นะฮะ เราใจดีกว่านั้น
เราควรจะต้องใจดีกว่านั้นเราหวังอย่างนั้นเราหวังอย่างนั้นนะครับ
นะฮะคาดว่าจะได้จับจองกันเดือนไหนครับพี่
น่าจะประมาณสักพฤษภาจับจองอะคือจับจองตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้แวะไปหาเอเจนต์เขาเลยเฮ้ยผมอยากได้อย่างนู้นอย่างนี้ผมลงชื่อไว้ก่อนนะ
ลงชื่อไว้ก่อนเลย ฮะ
คุณอาจจะได้โมเดล CLA มาครอบครองไว้ก่อน
เอาไปนั่งดูที่บ้านก่อน
เพื่อเป็นการจองสิทธิ์ไว้ก่อน
พอรถจริงมา
โอ้โห
ใช่ไหมแล้วอันนั้นอ่ะมันจะมีเหมือนกับมีแพ็กเกจที่บอกว่าเฮ้ยมาร่วมกิจกรรมกับเราไหมไปงานวิ่งกับเราหรือเปล่ามีโอกาสไป
อ๋อ
test drive ก่อนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยประมาณนั้น
test ได้ก่อน เยี่ยมเลยครับพี่เยี่ยมเลยครับมาใน
ครับ
Motor Expo ครั้งนี้นะครับ Mercedes-Benz Thailand เนี่ยมาพร้อมกับแคมเปญ333
ครับ
โอ้โหอันนี้ผมแบบเห็นที่แรกผม นึกไม่ออกเลยว่า333คืออะไรครับพี่
วันเกิดภรรยาเกิดวันที่3แล้วก็เกิดเดือนมีนา
ฮะ วันที่ 3 อุ้ยเดือน3ด้วย
เรียนสาธิตรุ่น33 เลยนะ
โอ้โห
บ้าบอที่สุดครับพี่มันไม่ได้อย่างนั้นสิ
นะฮะ
ไม่หรอกคือ3นี่จริงๆแล้วเราไม่รู้ไปเสพอะไรกันมา
ครับ ครับ
เราก็บอกไอ้เลข3เนี่ยมันเหมือนตัว E กับหัว
อ๋อเวลาเราเคลิ้มๆเลยอาจจะดูกลับหัวได้
ใช้คำว่าเคลิ้มเคลิม
ใช่ไหมฮะ
นะครับก็คือ E-Class เนี่ยเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นสำหรับ E-Class เนี่ยเราดาว 30% ไหม หรือเอาจะเป็นแบบผ่อน 33,000 แล้วก็ชวนทางฝ่าย
โอ้โห
After Sale มาด้วยบอกเฮ้ยเราแถม MBSP
ฮะ
Easy Care ไปอีก3 ปี
3 ปี
เราชวนทาง Mobility มาด้วยบอก
ครับ
เฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าเก่า
ฮะ
ลด on top อีก 3%
ลด on top ไปอีก3 เซนโอ้โหเรียกว่าเลข3เรียงกันเป็นตับเลย
ใช่ไหม แล้วเราก็บอกว่า E-Class มีอยู่แล้ว3รุ่นไม่เอา
E คาก็ E 350นะก็เลข3เหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็มี3รุ่นด้วย
ฮะ
มีที่เป็นดีเซลมีที่เป็น plug-in มีที่เป็น Exclusive ไปเลยหน่อยแหละบอกไม่พองั้นขยายไปจนถึง
ครับ
C Class
อุ้ย C ก็ได้ด้วย
C350 ก็ได้ GLC 350 ก็ได้
นั่นไง โอ้โห
แล้วถ้าเกิดว่าซื้อรถในงาน
ฮะ
จะได้ตัวเขาเรียกอะไร tumbler ใช่ไหมที่เป็นกระติกน้ำ
ครับ
แก้วน้ำ
ครับ
ซึ่งดีไซน์โดยศิลปิน3คนร่วมกัน
โอ้โห3 คนแล้วให้คนละ3 อันหรือเปล่าครับ
พอเถอะครับ จะขาดทุนก็ตอนนี้แหละ
แหมผมก็นึกว่าพี่จะแบบว่าจะดันเลข3ไปเรื่อยๆฮะ
เบาเถอะครับ ครับ
นะฮะ
ตามนั้น
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะก็เชิญชวนทุกท่านนะฮะแวะเข้ามาแล้วรุ่นอื่นๆก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยโมเดลเดิมๆที่เคยขายอยู่
ก็ เรียนเชิญ เยอะแยะ มีจนสื่อมวลชนค้อนว่าตกลงแล้ว
ฮะ
เต็นท์รถเหรอครับทำไมแน่นขนาดนี้
<laughs> ทำไมมากันขนาดนี้
เอาละครับก็
อันนี้ได้ข่าวว่าพี่มีรุ่นหนึ่งก่อนหน้านี้เปิดตัวรุ่นพิเศษเหมือนกันที่มีจำนวนจำกัดในไทย
ฮะ
รุ่นที่มีจำนวนจำกัดในไทย
แถวๆทางนี้
ตัวนู้น
ใช่ไหมครับ
มีเวลาไหมล่ะ
<laughs> ได้ครับพี่
ได้ได้ครับ
มีเวลาไหมล่ะ
ได้อยู่พี่
ได้อยู่ครับ
ไอเนี้ยเรียกว่า G 450D
ฮะ
ฮะ
Edition Stronger than 1980
โอ้โหมันมีชื่อต่อท้าย
อืม
Edition Stronger than
ตัวเนี้ยแรมากเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าทราบประวัติ
1980 ฮะ
G-Class อยู่แล้ว G-Class ถูกผลิตขึ้นครั้งแรกที่เมืองกลาสในปี 1979
ครับ อือหือ
อืม
ผลิตเพื่อกิจกรรมทางด้านการทหาร
อ่าครับ
ครับ
ปี 1980 เป็นปีแรกที่เราผลิตให้กับบุคคลทั่วไป
อ
เพราะฉะนั้นอันืนี้ก็คือเหมือนกับย้อนไปรำลึกถึงว่า
ม ย้อนอย่าง
ครับ
รุ่นแรกที่ผลิตให้กับบุคคลทั่วไป ซึ่งไอ้รุ่นนั้นน่ะมันดันใช้รหัสรุ่นว่า
อ๋อ
460
460 พอดีเลย
อืม
W460
460
มันก็เลยผลิต ออกมาแค่
60 คัน
460คัน
อันนี้แหละด้วยตัวเลขนี้แหละ
โอ้โห
นะเพราะฉะนั้นในรถก็เขียนไว้เลย1 of 460
นี่เป็นวันออฟเลย
อืม
ครับซึ่ง
โอ้
มีแค่3คันในประเทศ
ฮะ
นี่ก็ผูกกันนะนี่ก็สามมาอีกแล้วไหม
ใช่
ใช่
สามคันในประเทศ
นี่วนมาเลข3อีกแล้วนะครับพี่โอ้โหสุดยอดเลยแล้วในงานนี้ยังมีสต็อกเหลืออยู่ไหมฮะ
ครับผม เกรงว่าจะไม่เหลือแล้วนะครับเมื่อกี้สื่ออีกท่านหนึ่งก็มาถามว่าตกลงแล้ว
ฮะพี่บอมพี่บอม
พี่จะโชว์ทำไม
ฮะ
ก็โชว์แล้วเราก็ไม่ให้ดูเพราะว่ามีเจ้าของ
ฮะเปิดดูภายในก็ไม่ได้
เปิดไม่ได้เพราะว่าเจ้าของเขาก็ห่วงเพราะมีแค่3คันในประเทศ
ครับ ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วสั่งเพิ่มได้ไหมสั่งเพิ่มก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
แล้วจะโชว์ไว้ทำไม
นะฮะ
โชว์ให้รู้ว่ามี
อาเจกที่ยืนอยู่ตรงนั้นถามเลยแล้วเอามาทำไม
เอามาอวด เป็นคนชอบให้แบบคนอิจฉามีปมด้อย
เรียกว่าให้ผู้คนชื่นชม
ครับ
เอาแล้วในเวอร์ชันปกติของ G Class
มี
มีครับ
มีนะครับ
ตัวนั้นมีสั่งเลยตัวนั้นแหละช่วยซื้อกันเยอะๆ
มี สั่งได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีตัวอะไรนะเขาเรียกว่า vintage
ครับ
look หรือสักอย่างที่เป็น
ครับ
option ที่จะซื้อมาแต่งให้เป็นแบบนี้
โอ
อืม
แต่มันก็จะไม่มีไอ้ตัว
้
อ่า
1/460 1 of 4มันก็ไม่มีแต่ว่าถ้าอยากจะทำแบบนี้อยากจะได้ล้อแบบนี้เราก็
ก็ถูก
ก็ได้อารมณ์เดียวกันอยู่
มา
อ่า
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะ
โหสุดยอดเลย <laughs> สุดยอดเลยครับพี่ดอมครับแล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมให้พี่กายพาเดินรอบบูธ
ครับ ได้ครับขอบพระคุณมากครับ
นะฮะขอบพระคุณพี่ดอมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กายครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหต่อเนื่องจากพี่ดอมเลย
ครับผม
นะฮะเราจะทวนแคมเปญ333มีไหมเผื่อ
ผมอยากขายของขอบคุณมากพี่
พี่ดอมพูดเร็ว
โอเคครับเรามาย้ำอีกครั้งหนึ่งเลข 3 นะครับ
นะฮะ มาเลยครับ
ก็คือจริง ๆ มันคือ Heart of the Brand เรานะ E-Class
รอ
เราหล่อเลี้ยงบริษัทมาได้เพราะรถยนต์รุ่น E-Class
ตกลงไอ้ที่เราดูตัว E แล้วเรากลับเป็นเลข3นี่คือเรื่องจริงนะ
เรื่องจริงเพราะว่า
อันนี้เรื่องจริง
จริง ๆ แล้วเนี่ย E-Class เนี่ยคือตามฉายาของเขาคือ Heart of the Brand นะครับดังนั้นเนี่ยไอ้เจ้า
ใช่ใช่
Heart of the Brand เนี่ยเราก็ส่งต่อมาสู่แคมเปญ 333 อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ
ครับผม
ตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น C Class นะครับ
อ่าฮะ
นี่ที่จอด อยู่ตรงนี้เลย
E-Class GLC จอดตรงนี้เลยนะครับเดือนละ
ฮะ
33,000 บาทต่อเดือน
โอ้โห
MBSP Easy Care 3 ปีครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าที่เป็น Loyalty เราก็จะลดเพิ่มอีก
ครับ
3% นะครับ รับรถภายในเดือนธันวาคมนี้ก็รับกล้อง Dash Cam ด้านหน้าไปอีก 1 ตัว จองในงานรับแก้วน้ำที่มีดีไซน์ออกแบบโดยดีไซเนอร์พิเศษอีก
ฮะ
1 ใบด้วย
แหมเมื่อกี้ผมบอกพี่ดอมแล้วแก้วน้ำน่าจะได้3ใบ
โอ้เพราะ
ไหนๆก็เลข3 แล้ว
อ๋อเราใส่กราฟิกเลข 3 ไปในแก้วอ่ะ ผมรู้ทันแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ นอกจาก 333 เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินไปทางด้านนี้เลยครับ
ฮะ ฮะ นี่มาด้านนี้นี่3คันนี้นะ E C G L C
GLC หมดเลยครับทุกรุ่น
นี่แคมเปญ3นะนี่แคมเปญ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ซึ่งต้อง
ครับ
3 นะฮะ
บอกได้ว่าคุ้มที่สุดต้องเป็น E-Class E-Class ใน่ราคาต่อเดือนเพียงแค่
ใช
33,000 บาทได้ถือว่าเป็นอะไรที่
โอ้โหสุดยอดนะ
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตรงนี้เป็น area ของ
ไม่เคยมีมาก่อน
เรียกว่าเป็นรถยนต์ไซส์ใหญ่แล้วกันนะครับเริ่มต้นจาก
ฮะ
GLE นะครับ GLS แต่ว่าจุดที่อยากจะ
ครับ
present ผมว่า 2 ตัวนี้เราคงคุ้นเคยกันแล้ว
ครับผม
นี่เลยครับ
นี่ครับโอ้โหสีสวยอ่ะ
V-Class
V Class
นะครับซึ่ง V-Class คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับสีใหม่ Vintage Blue
โอ้โหสีนี้สวยมาก
ครับ แล้วก็นี่ครับ
เรียก ชื่อสีอะไรนะ Vintage Blue
Vintage Blue ใช่ครับ
คลาสสิกมาเลยอ่ะ
ด้วยสีด้วยกระจังหน้าทรงใหม่
และรถตู้ที่มีโลโก้
โลโก้
Mercedes-Benz Star on Hood
ความ คลาสสิกความคลาสสิก
นี่คือเหตุผลเดียวเลยนะที่ผมไปซื้อ
ครับ
W123 มาขับเพราะผมยังอยากได้แบบนี้อยู่
โอ้
ผมต้องเอาโลโก้นี้มาเลย
ใช่ครับ แฟนๆ รถเบนซ์ส่วนใหญ่ครับ ชอบ
ฮะ
โลโก้แบบนี้มาก แล้วเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรหลาย
ครับ
ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ flagship อย่างเช่น
ถูกต้อง
S-Class ก็จะใช้
อือฮึ
ครับ
โลโก้แบบนี้มาโดยตลอดกับรถยนต์ V-Class คันนี้ใน
อือฮึ
ฮะ
ราคาอยู่ที่ประมาณ5ล้าน9แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ข้างในเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
นี่ตัวนี้เป็น V 300 ดีเซล
ใช่ครับ
นะฮะ
ล้อสวยนะล้อสวย
โอ้ล้อลายสวยมาก
ล้อก็คือเรียกได้ว่าเราอยากจะให้ได้กลิ่นอายของ Maybach นะเพราะฉะนั้นเราใช้ล้อสไตล์ Maybach แล้วก็
อารมณ์เดียวเลยนะ
ใช่ครับ ข้างในครับที่นั่งแบบเรียกได้ว่ามีทั้งระบบนวดนะครับสามารถนอนแบบมี
อารมณ์เดียวกับไมบักเลย นี่
leg support ด้วยและที่สำคัญ
มีที่พักขาด้วย
มีที่พักขาด้วยแล้วก็ที่สำคัญฟีเจอร์ใหม่ครับจะเพิ่ม wireless charge เข้าไปสำหรับที่นั่งด้านหลังให้ด้วย
นี่ wireless charge
2 ตัวครับ
เสียบเข้าช่องปุ๊บชาร์จเลย
ทั้งสองที่นั่งเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรถตู้เนี่ยไม่ได้มี
โอ้
V-Class อย่างเดียวครับคุณผู้ชม
ฮะ
รถตู้เนี่ยมีทั้งV-Class V300 มี
ครับ
Vito
วีโต้
และมี Sprinter
นาน
Sprinter นะครับวันนี้บอกเลยนะครับในราคาของตัวรถเขาเองเนี่ยตอนนี้ไม่เกิน
ครับ
4 ล้านนะประมาณ 3ล้าน9 แต่สำหรับในงานนี้นะครับมีแคมเปญมากถึง
โอ้ โห
450,000 บาทสำหรับรถ Sprinter ด้วย
ลงไปอีก 450,000
ลงไป 450,000 เรียกว่า 3 ล้านกลางๆเนี่ยได้รถไซส์ Sprinter ไว้ขับเลย
สกีเดอร์คันนู้นนั่งสบายต้องเดินดูครับ
ครับด้านนู้นเลยครับ
ใครที่เล็ง Sprinter ไว้เนี่ยคือนี่คือจุดคุ้มสุดๆเลยนะ
ครับพี่หลาม
ว่า
ใช่ครับ
นาทีนี้นะ
ดูความ
เรียกได้ว่า
โห
Sprinter คือรถอะไรคือรถยนต์ที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในบริษัทเราที่ขายถ้าไม่นับในกลุ่มรถประเภทรถ
รถยักษ์อะรถยักษ์
truck นะฮะ
ผมเรียกรถยักษ์ครับ
ครับ ข้างในเนี่ยผมสามารถยืนได้เลยโดยที่แบบ
แล้วมันให้ความสบายพี่เพราะว่าในรถพอขึ้นไปเนี่ยเดินขึ้นไม่ต้องก้มหัวนะก้มศีรษะไม่ต้องกลัวหัวติด
พี่ครับสูงขนาดนี้ถ้าไม่สบายก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับ
นะครับก็ในราคาที่เรียกว่า 3 ล้านกลางๆ
โอ้โหที่3 ล้านนะครับได้คันขนาดนี้เลย
สำหรับคันนี้ ใช่ครับ
ผมนึกถึงคนที่ใช้ Sprinter
ครับ
ดีเจภูมิ โอ้โหเนี่ยเขาสบายมาก่อนเรานะ
ครับ เขาสบายมาก่อนนานเลยแต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมถ้ายังอยากจะสบายไปด้วยกันเนี่ยก็นี่เลยครับ
สุดยอด
Sprinter และนี่คือในงานของMotor
นะฮะ
Expo ของบูธ Mercedes-Benz ครับเราไล่กันอีกครั้งหนึ่งรถไฮไลท์3คันแคมเปญ333
ครับผม นี่
แล้วก็รถโชว์ที่มีมากมาย
ฮะ ไมบักก็อยู่ตรงนี้
Maybach ก็อยู่ตรงนี้ครับ
นี
และโซน AMG ต่างๆ
่นะฮะ
ตรงนี้เนี่ยเรามีจัดตั้งแต่วันนี้ครับวันที่
ครับผม
28 นะครับไล่ยาวจนไปถึงวันที่
ครับผม
10 ธันวาคมเลย แล้วก็
ครับ
พวกผมทีมงานต่างๆเนี่ยอยู่คอย support แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่สะดวกมางานนี้ไปที่โชว์รูมได้
ฮะ ไปที่โชว์รูมได้
ไม่สะดวกดูในโชว์รูมนะครับ ไม่สะดวกไปโชว์รูมเปิดโทรศัพท์มือถือเข้ามาก็ได้รับแคมเปญนี้เช่นเดียวกัน
ฮะ นี่โทรเรียกเราไป service คุณถึงที่เลยยังได้
จองผ่านระบบออนไลน์ ก็ได้หรือจะจองระบบรถโดยชนิดที่ว่า
ครับ
ไม่ต้องผ่านเซลล์เลย
ฮะ
หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลือกรถยนต์ E-Class ในเว็บ Mercedes-Benz ประเทศไทย
ครับ
กดใส่รหัสบัตรเครดิต กดสั่งจองรถยนต์ แล้วก็ให้รถมาส่งที่บ้านโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไหนเลย
ฮะ
อืม
นะครับด้วยระบบการขายแบบ Retail of the Future ของ Mercedes-Benz ครับ
นี
ค่รับ
สุดยอดนะครับโอ้แต่ถ้ามาเดินก็จะได้มาดูหลายๆคันคือโดยเฉพาะพระเอกของงานนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
CLA ไฟฟ้า
CLA
ครับ
ตัวใหม่นะฮะ
ครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ตัวนั้น
CLA นี่ถือว่าแพลตฟอร์มใหม่
ฮะ
ครับ
วิ่งได้ไกลอีกต่างหากแถมระบบความปลอดภัยเท่า
อืม
S-Class และที่สำคัญนี่เป็นครั้งแรกของวงการรถยนต์ในบ้านเราที่เปิดโอกาสให้เล่นสื่อบันเทิงขณะขับขี่
ฮะ
อืม
โดยไม่ผิดกฎหมาย
นี่
อืม
ด้วยการเล่น
ถูก
YouTube หรือเอาจอย PlayStation 5 มาเล่นในรถได้
รถวิ่งวิ่งอยู่เล่นไปเลย
เพียงอย่างเดียวครับ
ฮะ
คนขับอย่าแอบเหลือบตามามองเท่านั้นเอง ถ้าเหลือบตามองปุ๊บภาพจะหยุดทันที
<laughs> คนขับขับต่อไปเหรอถ้าเหลือบตามองภาพหยุดเลยเหรอโอ้โหระบบเขาดีมากนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
สุดยอดนะแล้ว ที่พี่ดอมแอบกระซิบราคามาผมว่าหลายคนกรี๊ด
ครับ
ใบจองสั่นแน่นอน
แต่เรายังไม่รับจองในงานนี้ครับ
นะฮะ
เก็บความอยากไว้ก่อน
ลงชื่อไว้ก่อนลงชื่อไว้ก่อนลงชื่อไว้ก่อน
ลงชื่อไว้ก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดราคาอย่างเป็นทางการอีกที แล้วก็พร้อมรับจองปีหน้าแน่นอนครับ
ฮะ นี่ถ้าเปิดมาแล้วต่ำกว่า25เนี่ยผมว่า ถล่มทลาย
ยืนยันอีกเสียงหนึ่งครับว่า
ได้แน่
สัญญาเลยว่าต่ำกว่า2ล้าน5แน่นอน
ได้แน่
ครับผม
ได้แน่เตรียม
แต่ไม่ใช่แบบ 2.4999ไม่นะผมไม่
อ่ะเห็นไหมไม่ใช่2499 ด้วยเห็นไหมบอกแล้ว
งั้น ไม่ใช่2499 ไม่เอาไม่เอา
ไม่
เราไม่หลอกกันแบบนั้น
ใช่ครับ
นะฮะเรียกว่าได้ดีกว่านั้นแน่นอนโอ้โหนะฮะงั้นวันนี้ต้องขอบคุณพี่กาย
ครับ ถูกต้องครับ
ขอบคุณกาย
มากๆ
ขอบคุณมากครับ
มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณพี่ดอมด้วยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านมาที่บูธของ Mercedes นะครับในงาน Motor Expo แห่งนี้ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ